ไอ้นี่ก้มหน้าแล้วว่า
โอ้
เนี่ย ง่ายไหม
แล้วก็แหงนข้างขึ้นมาหายใจอ่ะ
อืม มาอยู่อย่างครูมามาเนี่ยแล้วก็พุ่งพุ่งไปหา
จะถึงไหมเนี่ย
ถึงแค่นี้พออ่ะแค่นี้พอ
เหนื่อย
เนี่ยแค่นี้พออ่ะ ดูตัวอย่างจากครูก่อน รอบหนึ่งดู ดูนะ เหยียดแขนไป แขนกั้นหายใจ ตาดูดูดูครูดูดู ลองไง
เอาเลยครับ
มา
กระโดดกระโดดไปด้วย
แต่ก็พุ่งตัวมาเลยแล้วก็ตีขาก้มหน้า
ก้มหน้าครับ
เอาแขนในชิดกันเอาอย่างนี้ก็ได้เหมือนการแขนเรียมตัวเออมา
ใครไปรับตัว
อ่า พอ พอครูจับมือปุ๊บเงยหน้าขึ้นเลยอ่ะลองระยะไปไกลอีก ที่เดิมมาแหละ เดินมานี่ต้องตื้นนะนี่ ออกไปอีก เออเดินมา พุ่งมาเลยพุ่งเหยียดปุ๊บมาเลยเนี่ยเอาอย่างเงี้ยติดกันอ่ามาเลย
แค่นี้ก็ไม่ตายแล้วเนี่ย
ถูกไหมเดี๋ยวลองตั้งไอ้นี่นี่เวลาเวลาสูตร คนว่ายน้ำไม่เป็นจะเป็นอย่างนี้